งามหลาย ๆ เจ้ากับฉากยิ่งใหญ่ฉากแรกในละครรอยไหมที่ผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์เชิญเจ้าหญิงมณีรินจากเชียงตุง เดินเท้าเปล่าขึ้นพระธาตุลำปางหลวงไปถวายตัวต่อเจ้าสิริวัฒนาแห่งเชียงใหม่ งานนี้แฟน ๆ หน้าจอจะได้เห็นความงดงาม ของพระธาตุลำปางหลวงสุด unseen ที่จังหวัดลำปาง และชุดเครื่องทรงงามวิจิตรของนักแสดงทุกคนทั้งแอฟทักษอรชายชาตโยดม เผ่าทอง นกชลิดา อุ้ยเกรียงไกรและสาวแอฟสุดอึด เดินเท้าเปล่าขึ้นบันไดพญานาคกลางแดดร่วม 50 ขั้นอยู่หลายรอบ ก่อนจะได้เข้ามาสบตากับพระคู่มั่น บรรยากาศสมบูรณ์แบบขนาดจนนักแสดงยังขอเบรกกอง รวมตัวถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกอย่างนี้เลยล่ะค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกัน คือมั่นหมายกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน ดีใจไหมฮะ
ดีใจมากค่ะ
แล้วทำ
<laughs> ซีนอลังการอยู่นะคะ ก็เป็นซีนเปิดตัวคือขบวนแห่ของเจ้านางมณีรินที่จะเข้ามาสู่เมือง
แต่น้องแอฟอาจจะสวยตลอด แต่ของชายนี่คืองานสำคัญมารับภรรยาใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้อง
พยายามใหม่นะขอย้ำใหม่
มีหลายคนไงมีหลายคน
ขอฝากละครเรื่องรอยไหมด้วยนะคะ ยังมีงานใหม่ๆงานใหญ่ๆอีกเยอะเลยนะคะสำหรับละครเรื่องนี้